นี่ก็คือมาถึงดอยตุงของแต้แล้วนะครับมีตุงต่างหลังนี่เนอะเข้าไปในท้องน้องโตมากินไอติม อืม
โอ้งามขนาดเลยครับสวนแม่ฟ้าหลวงเปิ้นปรับโฉมใหม่
สวัสดีเจียงไฮ้ครับและตอนนี้ไอติ๊กอยู่ที่งานสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่สิบครับโซนแรกที่เข้ามานะครับเราก็จะหันเปิ้นขายของเป็นของเจ้าบ้านเนาะของกินเสื้อผ้านะครับนักขนาดเลย น้ำผึ้งป่าแท้เดือนห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมีของกินของขายนักขนาดเลยนะครับของเจ้าบ้านบนนี้เนาะแกนใหญ่ขนาดเลยครับแกนใหญ่ขนาดเลยบัวหิมะนี่หน่วยโกโก้สด หน่วยโกโก้สดก่อนนึกว่ามันจะเป็นสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลไม่ใช่เป็นสีเหลืองๆ ผ้าเสื้อผ้า แล้วมาวันนี้ก็คือฝนลง นี่หรอ ฝนตกแล้วก็ได้เสื้อมาเรียบร้อยเปิ้งก่อน <laughs> ได้ครบชุดกับนี้ เปิ้ลมีบริการถ่ายรูปเป็นสตูดิโอเลยนะพอรูปเปิ้ลนี้ นี่นะครับอันนี้คือชุดสามารถ ใส่ถ่ายรูปได้เลยนะครับนี่นี่แล้วเราก็มาถ่ายรูปที่นี่เปิ้ลก็จัดไว้งามขนาดเลยแสงอย่างพร้อมหมดเลยนะครับถ่ายรูปใส่กรอบเพิ่งเรียบร้อยนะครับหรือว่าอยากจะได้เป็นไฟล์ไปก็ได้นะครับเออใครสนใจแบบอยากจะถ่ายรูปมาได้วงล้อพาเพลิน
จุดนี้ก็จะเป็นจุดเวิร์กช็อปเนาะฝึกทักษะต่างๆลองยุบลองแปลงครับทำพวงกุญแจทำสร้อยข้อมือวาดรูปเพ้นกระเป๋า
เราจะมาลองยิงยิงพรมยิงแล้วก็ไหลขึ้นนะครับไปแล้วนะครับยิงแล้วก็ไหลขึ้น เบลนิดหน่อยอ่ะ อันนี้คือตั้งหลังเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตั้งหน้า นี่โอ้โหฝีมือฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่
สีสันแห่งดอยตุงครั้งที่สิบดอกไม้ระบายดอย
ตอนนี้ที่จะพาทุกคนเข้าไปพอสวนแม่ฟ้าหลวงครับเปิ้ลบอกว่ามีการปรับปรุงโฉมใหม่ในรอบกี่ปีบะหูนะครับเมินขนาดนะครับโอ้ยกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาพอดพอดอะโดโดโดเปิ้ลบอกว่านี่ดอกมันยังบ่าเต็มตี้นะครับแต่ก็งามแล้วเนี่ย ที่นี่นะครับมีดอกไม้นานาพันธุ์ดอกไม้เมืองหนาวกว่าหนึ่งแสนต้น น่าขนาด ตอนนี้ดอกนะครับก็แค่เปิ้นฮ้องว่าดอกมันกำลังได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่างามแล้วนะแล้วก็ต้นปีต้นปีต้นต้นเดือนหน้ามกราเนี่ยถ้าจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เปิ้นจัดได้งามขนาดเลยนะครับอันนี้ พริกนะครับเนี่ยอันนี้คือพริกนะเนี่ยไม่ใช่ดอกนะครับแต่งาม <laughs> เวลาไปอยู่รวมกับอย่างอื่นแล้วงามขนาดเลยนี่อันนี้คือพริกพริกแต่ๆเลยนี่ อันนี้พริกนะครับเนี่ยเออเวลาไปรวมอยู่กับดอกแล้วก็งามว่ะ การแสดงมีการแสดงตัว ตอนนี้ที่อยู่ที่ท้องของโตนะครับโตก็คือเป็นสัตว์มงคลนะครับของพี่น้องไทยพี่น้องไทยใหญ่เนาะนี่ไปส่งค่ะ มีไอติมตัวอันนี้น้องโตอันนี้น้องมีกามีกานี่เป็นนมชมพูน้องโตนี่เป็นชาไทย หอมเพื่ออรรถรสในการกินอย่างอร่อยอร่อยเขาต้องขึ้นไปกินบนน้องโต ขึ้นไป เข้าไปในท้องน้องโตมากินไอติม นี่ครับไอติมน้องโต ปูน้องโต อืม อืม ส้มตำ ไอติม ไอติมกะทิก็มี อู้กาแฟก็มี หอม ข้าวจี ลาบหมูห่อใบชา สาวบาท แน่ ลาบหมูห่อใบชาอีหวะเป็นจะได้หมู ต้องลองจิ้ม อืม อืม เป็นลาบหมูตรงในแล้วก็เอาใบชาห่อเนาะของน่ากินน่ากินน่าขนาดเลยครับ
ร้านนี้ขนมปังอร่อยมาก
ขนมปังอร่อยน้องๆบอกโอ้ขนมปังละมุนละลายในปาก โปรโมทเต็มที่ไข่ปาล์ม มาล่า บนนี้เพิ่งก็มีจุดชมวิวตัวนะสู นี่ เขาก็ซื้อของมากินนี่แล้วก็มานั่งชมวิวตังลุ่มงาม สีน่ากินขนาด ได้มาแล้วครับนี่พิซซ่าหน้าหมูดำบาร์บีคิว หอม อืม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวค่ะ
อันนี้ไก่ไก่ดำตุ๋นสมุนไพร โอ้อันนี้ขายดีหมดแล้ว
เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อใหญ่ก๋วยเตี๋ยวไก่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่
ยาว ข้าวซอยไก่เจ้า ข้าวซอยไก่
อ๋อข้าวข้าวซอยไก่อ๋อนี่อันนี้ข้าวซอยไก่แต่เขาจะกินน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว เดือดเดือดเลยนี่ครับได้แล้วขอบคุณนะครับ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้นะครับ มีคนบอกว่ามาเจียงไฮ้ที่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวนะครับก็เลยมาลองนะครับที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นี่ โอ้ฮ้อนๆเลย อืม ได้
ยังมีแหมหลายจุดหลายตี้ที่ไอ้ติ๊กบะดายถ่ายมาอวดนะครับใครอยากจะพ่ออยากจะหันก็ต้องมาแอวคนเดียวแล้วล่ะครับ
ม่วนขนาดเลยครับกับงานสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่สิบนะครับที่โครงการพัฒนาดอยตุงนะครับงานเปิ้ลมีวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลาแปดโมงจนถึงหกโมงแลงมาแอวกันดังๆนะครับ